ยังกินไม่อิ่มเลย
ยังกินไม่อิ่ม นี่แข่งเกมกันอยู่หรือ เออใช่ ใช่ Ticha อือกัดง่ายไหม กัดง่าย <laughs> เลียจนกว่ามันจะละลายไปจนถึง
โอ้ยปวดลิ้นปวดลิ้น Ticha Chita family สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
จะมาแกะน้ำตาลสควิดเกม
เชื่อว่าทุกคนต้องเคยดู Squid Game ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ เรามีอะไรเอ่ยตอนนี้
น้ำตาลน้ำตา
เรามีน้ำตาล
ล
รูปแบบต่างๆห้ารูปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่เราจะมีคนละห้ารูปแบบนี้เลย อ่ะแล้วเด็กๆทำยังไงอ่ะ จะใช้อะไรแกะคะ
ไม้จิ้มฟัน
อันนี้เป็นไม้จิ้มฟันแบบพลาสติกนะคะ
พลาสติก
เราจะใช้แค่ไม้จิ้มฟันแกะเลยใช่ไหมเด็กๆ
ใช่
เหรอ
หยิบอันนี้มาเลยเราจะหยิบ
ไหนเริ่มแรกอะเลือกเลยว่าใครจะได้รูปไหนโอเค
อัน
น้องอันนั้นใช่ไหม เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ เดี๋ยวมาม่าเปิดให้ เปิดมาแล้วเจออะไรคะ
สี่เหลี่ยม
ของน้องได้อะไร
สี่เหลี่ยม
ว้าวได้สี่เหลี่ยมเหมือนกันเลยเหรอไหนโชว์ให้กล้องดูหน่อยสิโอ้ย
ใช่
Ticha เขามีอะไรแดงๆกับเหลืองๆของน้องอะไหนมันคืออะไรอะ
ไม้
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอขอดูหน่อยสิ
เนี่ย
อุ้ยทุกคนเขามีเข็มแถมมาด้วย แต่เด็กๆใช้มันจะจิ้มมือหรือเปล่าพี่ตาได้อะไรเอ่ย
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเหมือนกันวะอันนี้ขนาดว่าไม่ได้เลือกนะ หรือว่าแอบ
แกะให้หน่อยค่ะ
หรือว่าแอบเลือกไว้เนี่ย
ไม่ได้แอบเลือกไว้
แป๊บนึงเดี๋ยวมาแกะให้
โอเค
ทุกคนดูสิหุยมันเป็นแบบ สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย
น้ำตาล
เข็มนี่อันตรายมากเลยนะเนี่ยจิ้มมือแล้วเจ็บเลยนะเนี่ย
งั้นเราใช้เข็มของตัวเองกันไหม นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
จับแบบนี้
เออเฮ้อ
พี่ชาวจับแบบนี้
เหนอะหนะมือมากเลย นี่เป็นแผ่นน้ำตาลแบบนี้นะ
วันนี้เราจะไม่ใช้เข็มนะคะทุกคน
เพราะว่ากลัวมันจิ้มมือใช่ไหมลูก
ใช
เหร่อ แล้วเด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมแล้วโอเค
พร้อมแล้ว
เราจะใช้ไม้จิ้มฟันที่เราเตรียมมานะคะ เริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย one two three
โห
ยากฮะ
จะทำได้ไหมเนี่ย
มันมันแข็งอ่ะ
ใช่สิ มันแข็งไงเขาถึงเอามาเล่นเกมไงลูก เรามาดูกันว่า Ticha กับชีตาสามารถแกะน้ำตาลได้หรือเปล่า
รสชาติมันเป็นยังไง
ลองลองชิมดูสิ ทุกคนคิดว่าเด็กๆหวานเหรอ
หวาน หวานอร่อยอร่อย
ทุกคนคิดว่าเด็กๆจะแกะได้หรือว่าจะกินหมดก่อนนะ <laughs> ว่านว่านจะแกะได้ไหมเนี่ย เอาล่ะทุกคน เด็กๆตั้งใจมาก ดูซิว่าใครจะมีสมาธิพอที่จะแกะได้เนี่ย
มันไม่ค่อยได้อ่ะ
ทำไมมันไม่ค่อยได้อะ
ไม่รู้อะ
อ้าว
แต่ว่าอันนู้น
อืม
ทำได้
อันไหนคะ เข็มเหรอ
อืม
เข็มเหรอ แล้วเข็มของลูกเมื่อกี้แกะเราไว้ไหน
ไม่รู้
เข็มได้ไหมน้องก็ไม่ได้อยู่ดี ลองดูสิ
เราขอลองใช้เข็มได้ไหมได้ ให้หนูใช้
เขาต้องใช้เลียเลียตรงขอบลูกด้านหลังด้านหลัง
ในด้านหลัง
ใช่มามาเห็นเขาเลียด้านหลังขอบมันนะ ถ้าเลียด้านหลังให้มันบางๆอ่ะ ตรงรอยสี่เหลี่ยมอ่ะมันจะสามารถแกะได้ง่ายขึ้น ใช่ <laughs> ทุกคนคิดว่าเด็กๆจะทำได้ไหมเนี่ย
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันทำไม่ได้
ทำไม่ได้เหรอะ
เอ้ย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันได้
มันทะลุแล้ว
ตรงนี้มันใกล้ทะลุแล้ว
อืม
ยังไม่ทะลุเลย
อร่อย
หรือว่าเราต้องกัด
กัดได้แต่ว่าลองกัดดูมันจะหลุดออกมาปะล่ะเอ้ยกัดง่ายไหม กัดง่าย <laughs> Chita เริ่มแทะแล้วทุกคน อ่ะงั้นน้องก็แทะเอา
เดี๋ยวขอแทะ ลองแทะ
เออ
ไหนมันแทะไม่ได้
หรือว่าวิธีที่ดีที่สุดคือแทะไปเรื่อยๆ
ไม่จะแทะ
เอาแล้วทุกคนเด็กๆ เด็กๆจะกินออกมาแล้ว แต่เขาบอกว่าไง วิธีเล่นของเขาคือ
เรือ
วิธีเล่นของเขาคือกินหรือแกะลูก
แกะจริง
กิน
ต่อไปหนูก็จะแคะแคะต่อไปหนูก็จะแคะแคะ
กินเหรอ กินเหรอ
มามาค่ะ เอาไม้
เอาเข็มเหรอลูกอยากได้เข็มใช่ไหม
ใช่ใช่เข็มขอกิน
เอาแล้วเด็กๆกินใหญ่เลย
น้ำน้ำ ทำต่อ
เอาไข่มาให้หนูหน่อย
หนู
ได้ อันนี้เป็นเข็มอันใหญ่
หนูอยากเอาเข็มอันใหญ่ด้วย
ได้
เข็มอันเล็กหนู
ระวังมันปักมือนะลูกใช่เขาถือฝั่งนั้น
โอเค
ถูกแล้ว ตอนนี้เด็กๆได้เข็มอันใหญ่กันไปแล้ว เรามาดูกันว่าใครจะทำได้ก่อน อู้ลูกบอกว่าอยากเล่น อยากเล่น อยากเล่นมามาก็เลยซื้อมาให้ แล้วมามาก็ซื้อมาให้ทุกแบบเลยด้วย
แต่หนูอยากกิน
ได้
โอ้
ถ้าเราร้อยสี่เหลี่ยมมันจะแหว่งแล้วนะ Ticha ถ้า Ticha กินอย่างนี้สี่เหลี่ยมแหว่งแน่นอน อย่ารุนแรงกับมันนะ เขาเลียข้างหลังกันนะลูกหมามาเห็นน่ะ น้องน้องน้องทำอย่างนั้นไม่ได้ เขาเลียให้มันบางๆข้างหลังอ่ะ มันถึงจะออกมาเป็นแผ่นๆได้
หนูขอดูข้างหลังหนูเห็นรอย
อ่า เรากดรอยตามรอยเล็กๆข้างหลังก็ได้รอยบาง
หนูขอ เออเออมามาบอกให้เราเรียนแล้วก็เรียนเออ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 
ๆ เราจะเลียตามเส้นสี่เหลี่ยมข้างหลังกัน โอเคไหม
อืมหนูเลีย
อ่าเออเลียให้มันละลายให้มันบาง
แล้วแล้ว ทำไมอย่างนี้เหรอคะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ เลียตามเส้นสี่เหลี่ยมข้างหลัง แล้วถ้ามันบางเราถึงจะหักตามรอยออกมา มามาว่าวิธีนี้ทำได้ ใช่ เลียจนกว่ามันจะละลายไปจนถึง
โอ้ย ปวดลิ้น ปวดลิ้น
เป็นไงล่ะ
เก็บลิ้นจัง
สิ่งที่เรารอคอยกันน่ะ เนี่ย ถามมามาทุกวันเลยนะว่าแบบมาส่งหรือยังมาส่งหรือยังนี่ไงมาส่งแล้ว เป็นไง เอา Ticha เลียใหญ่เลย
น้ำหนูกินใหญ่
เลียใหญ่เลย อ่ะ ใครจะทำได้นะ
น้ำน้ำน้ำยังกินไม่อิ่มเลยอยาก
ยังกินไม่อิ่ม นี่แข่งเกมกันอยู่หรือ
เฮ้ย
เออ ใช่ ใช่ Ticha เอาแล้ว Ticha ได้หนึ่งข้างแล้ว
อยากกิน
อย่าเพิ่งกินของตัวเองก็มี
กิน ดูสิ หนูได้แล้วหนึ่งข้าง
เย่ เย่ต่อไป
เย้
ชิตาเร็วของตัวเองเร็วๆเลย
อยากกินอ่ะอยากกินอ่ะ
หนึ่งมันได้แล้ว
กินของตัวเองนี่
ดูสิทุกคนไหนกันดูสิทุกคน
กินให้
ไม่ใช่
ทุกคนดูสิ
นี่แล้วชิตา
ไม่หักเลยอ่ะ
ไม่อยากกินแล้ว
อ่ะลองลองทำอีกด้านหนึ่งซิทำยังไงเมื่อกี้
ก็หัก
เมื่อกี้ลูก ว้าว Ticha ได้สองข้างแล้วทุกคน
ข้างนี้มันจะยากหน่อย
เออเพราะว่าเราแทะไปจนหมดแล้วไง
อืมหนูไม่รู้
เออ นี่ไง
เอาขอเอาลูกใหม่ได้ไหมอ่ะ
อ้า
โอ้
Ticha ได้สี่ด้านอันนั้นคงต้องแทะแล้วทุกคน
เอ๊ะ
ไหนเอาโชว์ดิ โชว์อีกด้านหนึ่งดิ เย้ Ticha ทำสำเร็จค่ะทุกคนสี่เหลี่ยม โอเค เอาวางไว้ โอ้ Chita ทำไม่สำเร็จนะคะทุกคน
เอาอีก เอานี้สวยงามมากเลยทุกคน
Ticha ทำสำเร็จนะคะทุกคนสวยงามมาก
หนูทำไม่สำเร
ใช่สวย็
จ
ต่อไป
งามมาก
นี่ค่ะ
ต่อไปเป็นอะไรคะ
วงกลมอ่ะ
วงกล ม
โอเค
แกะเลยนะ
แกะเลยค่ะ โอ้ แตกแล้วมั้ง ยังยังมันเป็นน้ำตาล
ไม่ข้างหลังข้างหลัง
มันเป็นน้ำตาลที่แข็งมาก
ใช่มาทำให้หน่อยแกะให้หน่อย
โอเค
ค่ะ เลยเอ้ย
อ้าวล่ะ
โอเค
ตอนนี้เด็กๆ ได้วงกลมคนละหนึ่งอันแล้วเราจะมาดูกันว่า Ticha กับ Chita จะทำวงกลมได้หรือเปล่าเฮ้ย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 หักก็หักอะแจ้หนูจะทำวิธีไหน เออ
อ่า
เป็นยังไงล่ะ เป็นไงไหนดูดิว่าหักแล้วเป็นยังไง Ticha ใช้วิธีหักเลยนะทุกคน
หัก
ก็หักครึ่งจริง ๆ ด้วย รอบนี้ Ticha ทำไม่ได้นะคะ ทุกคนแอดแอดกลายเป็นน้องชนะไปเลยน้องตีเสมอเฉยเลย
ยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ได้ทำนะคะ แต่น้องตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งเท่ากันค่ะ โอเค ต่อไป รูปอะไร
ลูกสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม โอเค
มันจะมีซี่นี้ซี่นี้ซี่นี้
เมื่อกี้น้องได้ทำหรือยังอะ
ซี่ ยังอันนี้ยังไม่ได้ทำเลย
ยังอะ
ยังไม่ได้ทำเพราะว่าอะไร
ยาแตกแบบ
เมื่อกี้วงกลมยากไหม
ผมไม่ยาก
ไม่ยากเพราะว่ายังไม่ได้ทำ
ไม่ยาก อ
นี่ทุกคน
ี
อืม เอาแล้วเด็กๆเริ่มกันแล้ว
งำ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 
ชิตาจะกินอย่างเดียวนะทุกคน ไม่แกะเลย
งามงาม
อ่า Ticha เริ่มใช้เข็มแล้วค่ะ จิ้มตามรอยนะ ถ้าจิ้มผิดรอย เออ อย่างงั้น อย่างงั้น Ticha ดู Ticha เริ่มทำอย่างนี้ค่ะ กด Ticha เริ่มวาดเป็นเอาเข็ม กดเป็นสามเหลี่ยม นี่ Ticha เริ่มจะขีดขีดเป็นสามเหลี่ยมแล้วค่ะทุกคน
มันหักได้ยังอะคะ
ไม่ได้หรอกมาว่ามันยังไม่ได้หนูยังไม่ได้เลียไม่ได้ทำให้มันละลายเลย เมื่อกี้มันได้เพราะว่ามันละลายไง มันต้องทำให้มันละลายไปบ้างบางส่วน เวลาหักมันก็จะหักง่ายขึ้น ตอนนี้เด็กๆก็ช่วยเลียให้มันบางๆก่อนเลียตรงรอย เลียตรงรอยสามเหลี่ยม ใช่ ไอ้ตรงรอยนั้นแหละ ถ้ามันบางอะ มันจะหักง่าย ใช่ เดี๋ยวน้องเลีย
ตรงนี้หนูเลียไปเยอะแล้ว
อ่าฮะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเอาให้ครบทุกฝั่ง
อ่าอ่า
นี่ชิตาเธอกินเป็นขนมเลยเธอเล่นเกมอยู่หรือเปล่าเนี่ย
กินเลยก่อน
<laughs> เดี๋ยวถ้ากินไปเรื่อยๆมันจะหักไม่ได้
ต้อง
น้องแข่งสามเหลี่ยมก่อน
อันนี้หนูแข่งสามเหลี่ยมเลยนะ
อันนั้นมันวงกลม
รู้ได้ไง
เอ้าหมามาเห็น
ไหนไม่เห็นมีรูปสามเหลี่ยมเลย เนี่ยมีแต่รูปวงกลมทั้งนั้นทั้งโน้นทั้งนี้
ตอนนี้ Ticha จะเจาะเป็นรูๆนะทุกคน
แต่น้องกิน
แล้วดูชิตาทำอะไรอยู่ ชุบชิตากินอย่างเดียวเลย
ทำไมหนูได้ด้านล่างแล้ว
โอเค ลองหักดูสิ
ทำไมทำไม
หักด้านที่มันจุดๆครบอะหักอีกฝั่งหนึ่งลูกหักอีกฝั่งหนึ่งสิ หัก
ได้แล้ว
ไหน ได้อะ จริงๆต้องหักอีกฝั่งมันจะง่าย อุ้ยได้หนึ่งฝั่งแล้ว Ticha
เราต้อง
ต้องเจาะ
ทำจุดจุดก่อน
ใช่ต้องเจาะเจาะให้เป็นรู เห็นไหมวิธีนี้ทำได้นะทุกคน
เนาะ
ชิตาทำได้สักฝั่งหนึ่งหรือยัง
อืมอืม
อืออืออะไรอือ
อ่ะฟันจะหัก
ฝั่ง Ticha เย้ Ticha ได้สองฝั่งแล้วทุกคน ไหนดูดีว่าตอนนี้รูปทรงเป็นยังไง โอ้ไหนดูดิเอามาให้ดูดีๆ
เหมือนแตงโม มาก เหมือนแตงโมอ่ะ
ใช่เหมือนแตงโมเลย
อยากกินแตงโมจัง
เอาแล้วเอาแล้วชิตาเริ่มลงมืออีกแล้วทุกคนดูกันว่าชิตาจะได้สักอันหนึ่งไหมนะโอ้โอ้โอ้ระวังนะลูกระวัง โอ้ Ticha Ticha ได้เยอะแล้วนี่ดู Ticha ตั้งใจมากแล้วชิตาล่ะ ตั้งใจหรือเปล่า เรามาดู Ticha กัน น้องดู Ticha ก่อน เย้ นี่ Ticha ทำสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมได้แล้วนะคะทุกคน แล้วน้องทำอะไรได้แล้วคะ
น้ำ ยังทำอะไรไม่ได้เลย
กินอย่างเดียว
ลูกล่ม
ต่อไปเราจะแกะลูกไหนขอดูหน่อยสิลูกล่มโอเค
ลูกล่ม
ไหนดูสิ Chita จะทำได้ไหมเนี่ย อ้าว <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปเป็นรูปล่มนะคะทุกคน
ดูสิทุกคนเป็นลูกล่มนะ
โอเค
ยากมาก
โอเค
จะทำได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
นครเหนอะหนักมากเลยค่ะ จะใช้การเหมือน
อะไรนะคะ
จะใช้ทำเหมือน
จะใช้ทำแบบเดิมเหรอ โอเค
มันมองไม่เห็นอ่ะ ต้องทำแบบนี้ถึงจะมองเห็น รอยอยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วก็เอาฝั่งนั้นก็ได้นี่
อ๋อ เอาวางไว้
อะไรน้องอ้าวมีคนออกจากการเล่นเกมครั้งนี้นะคะ มีคนออกจากเกม
ไม่ใช่ อ๋อใช่
มีคนยอมแพ้ไปแล้วค่ะ ตอนนี้มีคนออกจากเกมไปหนึ่งคนนะคะ เหลือหนึ่งคน Ticha ทำได้ไหมนะเอ๊ะ Ticha จะชอบเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันสนุกเหรอลูก
สนุก
จริงเหรอ
จริง
มันใช้สมาธิใช่ปะ รูปล่มเนี่ยมันยากมากเลยนะ Ticha
อะไร
จะทำได้อะ
ไม่รู้มันยาก
ใช่ มันยากแต่ว่าถ้า Ticha ทำได้ Ticha ก็จะผ่านสิ่งยากๆไปอีกหนึ่งสิ่งก็คือการทำล่มนะ มาแล้วค่ะ
ฮัลโหล
มาเป็นกองเชียร์หรือว่ามายุ่ง
มันเป็นกองเชียร์
เหรอ อย่ากวนสมาธิ
บ๊ายบายบ๊ายบายหนูไปล้างมือกันนะ
ตอนนี้ Ticha เจาะเจาะเป็นรูๆละใช่ไหมเจาะที่เจาะมาถึงตรงนี้ แล้ว Ticha ก็ลากเข็มมาตรงนี้ติดแต่คราวนี้มันต้องเจาะ เพราะว่าลากลากแค่ครั้งสองครั้งมันไม่ทำให้ตรงนี้บางต้องเจาะอีกนิดนึง เจาะห่างๆก็ได้
มันเจาะตรงไหนไปแล้วบ้างเนี่ยอ๋อถึงตรงนี้
มันไม่ค่อยทะลุด้านหลังนะทุกคน
ใช่
ไม่มั่นใจว่ามันจะหักได้หรือเปล่าด้วยนะเนี่ย
อืมมามายังอ่ะ ได้อยู่
มาหักเลยไหม
อืม
โอเค งั้น Ticha ทำเอง
มีแดดไง
หักทางไหนก่อนดี เอาแล้วทางไหนก็ไม่ได้ เอาแล้วเอาแล้ว ได้ไหม ลองดูดิอ้า ไหนดูดิหันหน้ามาหันหน้ามา ว้าลมของเราไปซะ
มันยาก
ลมของเราไปซะแล้ว
เพราะว่ามันยาก
ใช่สิลมมันยากมาก
ไม่เห็นยากตรงไหนเลยไม่เห็นขาดตรงไหนเลย
ไม่เห็นขาดตรงไหนเลย อะไรนะ ไม่ขาดเหรอ <laughs> โอเค ไม่ได้ค่ะ ครั้งนี้ยังจะไปต่อไหม
ไปต่อ
ต่อไปเป็นดาวค่ะ
ดาว
เรามาดูกันว่า Ticha จะทำได้หรือเปล่าเราเช็ดเข็มนะ เพราะว่าน้ำตาลมันติดที่เข็มใช่ปะ
ใช่มันน่าจะยากอะค่ะ หนูคิด
คิดว่ายากอะมาม่าเห็นก็ว่ายากแล้วไม่ได้คิดหรอก แต่ว่าอะไรที่ยากๆมันท้าทายดีใช่ปะเราวางแผนกันอย่างนี้นะทุกคน เราวางแผนว่า Ticha จะทำอย่างนี้ จิ้มสองข้างกัน แล้วก็หักชิ้นนี้ปึ๊บ แล้วก็จิ้ม จิ้มต่อสองฝั่งนี้ แล้วก็หักปึ๊บ อย่างนี้ อ่า เรามาดูกันว่าแผนที่เราแผนที่เราวางไว้จะทำได้หรือเปล่า
จิทำไม
เอาสองฝั่งนี้ก่อน
แล้วก็
แล้วก็หัก
หัก
อ่าแล้วก็เอาสองฝั่งหัก
อืม
ลองดู
ทำไม่ได้อะ
ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน มีคนมากินขนมด้วยเสร็จแล้วหักตรงนี้เลยนี่หักหักนี่อ่าที่ชายจะหักแล้วนะคะทุกคน
เนี่ย
ใช่
ใช่
เฮ้ยได้ไหม
แล้วที่ชาจะมาหัก
เกือบได้แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่
หน่อยที่ชาหนูดูหน่อย
อ้าว ไม่เกือบได้สิ มันหักมุมมันไปด้วยใช่ไหม นี่ปลายของดาวอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่
ไหนอะคะ
<laughs> ดาวมันยากให้สำเร็จนะคะ
สำเร็จ
สำเร็จเหรอ อ่ะกินซะเลย
ด้วยทุกคนหนูทำได้แค่สองอันบ๊ายบาย
แล้วน้องอ่ะทำได้กี่อันไม่ได้เลย งั้นคลิปนี้เราก็จริง ๆ แล้วเราก็ทำไม่สำเร็จใช่ไหมสำเร็จแค่สองอย่างใช่ไหม
คลิปนี้เราทำไม่สำเร็จนะคะ ยากเกินไป ไว้คลิปหน้า เราจะทำอะไร เราจะไม่ถ่ายให้ดูนะคะ คลิปนี้ขอไปขอไปก่อน กินน้ำตาลจนเจ็บปากไปหมดแล้ว ขอไปล้างปากก่อน บ๊ายบาย ล้างมือด้วย ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Ticha and Chita family ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Ticha Chita family.